กรมีเฮ รับเยียวยา 5,000 บาทงวดแรก สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้ทางเราก็มาพร้อมสาระสิทธิประโยชน์ต่างๆ ของพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเหมือนเดิมนะคะ และก่อนที่จะไปฟังข่าวสาร ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ เกษตรกรเฮ รับเยียวยา 5,000 บาทงวดแรก แนะตรวจสอบสิทธิ์ ผ่าน www.เยียวยาเกษตรกร.com เกษตรกรปลื้ม เงินเยียวยา 5,000 บาทงวดแรกถึงมือแล้ว ขอบคุณรัฐบาล และเกษตรกร ด้านเฉลิมชัยย้ำ เข้าใจปัญหาพร้อมแก้ไขให้ดีที่สุด วันที่ 16 พฤษภาคม 2563 นายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผย ถึงความคืบหน้า โครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด-19 ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยจ่ายช่วยเหลือโดยตรงผ่านบัญชีจำนวน 5,000 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือน นั่นก็คือ 15,000 บาทนะคะ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ไปจนถึงเดือนกรกฎาคม 2563 ว่าได้โอนเงินงวดแรกให้เกษตรกลุ่มแรกไปเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมา ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับเงินเยียวยางวดแรก ซึ่งตนในฐานะรมว.เกษตร จะให้แนวทางการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรให้ดีที่สุด เพราะการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน เกษตรกรให้กลับมาอยู่ที่กินดีอยู่ดีคือหน้าที่ของตน ทางกระทรวงเกษตรจะมีมาตรการช่วยเหลือเกษตรกร โดยเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์สามารถตรวจสอบการโอนเงินได้ที่ www.เยียวยาเกษตรกร.com ทางด้านนายธรรมนนท์ แซ่ลี้ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดและผัก พืชผักในอำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ที่ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกรจำนวน 5,000 บาท กล่าวว่า อยากฝากขอบคุณรัฐบาลและกระทรวงเกษตร โดยเฉพาะนายเฉลิมชัยรมว.เกษตร ที่ช่วยเหลือจัดสรรเงินเยียวยาให้กับเกษตรกรในช่วงโควิด-19 ซึ่งเงินจำนวนนี้มาทันฤดูฝนพอดี จึงจะนำไปลงทุนพัฒนาต่อยอดเกษตรกร ซื้อเมล็ดพันธุ์ผัก ทำปุ๋ยหมัก พร้อมฝากถึงเพื่อนเกษตรกรด้วยกัน ให้รับผิดชอบต่อหน้าที่เกษตรกร ไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรและปรับปรุงข้อมูลทะเบียนอย่างสม่ำเสมอ เพราะเมื่อเกิดภาวะวิกฤต แล้วภาครัฐจะได้เข้ามาช่วยเหลือเยียวยาชดเชยได้อย่างทันเวลา ส่วนนายอมร ขุมรามบุตร เกษตรกรผู้ปลูกพืชและเลี้ยงปศุสัตว์ จังหวัดราชบุรี กล่าวว่าได้รับเงินเยียวยาเกษตรกรแล้ว ขอบคุณรัฐบาลและกระทรวงเกษตรที่ได้จัดสรรเงินมาช่วยเหลือ จะได้นำเงิน มาใช้จ่ายที่จำเป็น เนื่องจากประสบปัญหาการขายสินค้าเกษตรได้ยากลำบาก รวมทั้งเงินเยียวยาบางส่วน จะได้นำมาลงทุนต่อยอดพัฒนาฟาร์มของตัวเอง ให้ได้มาตรฐานต่อไป ทั้งนี้เกษตรกรสามารถตรวจสอบสิทธิ รับเงินเยียวยาได้จากระบบตรวจสอบสิทธิรับเงินเยียวยาเกษตรกร ที่เว็บไซต์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ www.morc.go.th หรือ farmbook.ore.go.th โดยตรง และสามารถ ติดตามผลการโอนเงินจากเว็บไซต์ของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.นะคะ www.เยียวยาเกษตรกร .com หรือตู้ปรับสมุดหน้าธกส.ทั่วประเทศ จากตู้ ATM ได้ทุกสาขานะคะ และนี่ก็คือข่าวสารทางด้านมาตรการเยียวยาเกษตรกรนะคะ ทางเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเกษตรกร ทุกท่านนะคะ และก็ขอให้ทุกท่านโชคดี ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกรกันทั่วหน้านะคะ และก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังข่าวสาร ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนติดตามข่าวสารในทุกวัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารในทุกวันนะคะ ท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ